สวัสดีตอนเช้าที่สดใสแห่งเมืองนายนะครับ วันนี้ก็ กำลังจะมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้านะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ วันนี้ก็ พบกับผม Sai Lat เมืองนายนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเดินตลาดนะครับ ตลาดเมืองนายนะครับ ตลาดตอนเช้านะครับ ว่าจะมีอะไรนั้นรอติดตามชมนะครับ ตลาดเมืองนายนั้นจะเป็นยังไง เช้านี้ตื่นมาก็ หมอกปกคลุมด้วย ทั้งเมืองเลยนะครับ มองไม่ค่อยเห็นหลังคาเรือน สักเท่าไหร่ หมอกหนามากเลย เช้านี้นะครับ นี่นะครับพระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า เดี๋ยวเราไปตลาดกันนะครับ ไปกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ตลาดเมืองนายนะครับ นี่ก็ทางเข้านะครับ ทางเข้าตลาดเมืองนายนะครับ โอ้ คนเยอะมากวันนี้ วันนี้วันตลาดนะครับ วันนี้เป็นวันกาด คนก็เลยเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีใครกิน ฟังเลยลิ คนเยอะมากเลยนะครับ ผักทองก็มี ชาวบ้านมาวางขาย พืชผักต่างๆ ที่ปลูกไว้ในสวน ก็ เอามาขายอย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไร อ๋อนี่โตนะ อันนี้อย่างคะแน่โตค่ะ
ต่อค่ะ
อ๋ออยู่ขายค่ะแน่
ขอที่เฮงค่ะ
อ๋อ
สองเฮงค่ะ
อ๋ออันนี้เฮงเนาะอ๋ออันนี้อันนี้หนึ่งพันจัด
เอานำเนื้อย้อนบัน
ต่อนะครับลูกต่อ ไปเราไปดูข้างบนกัน อันนี้ก็ข้าวแคบข้าวคุบ อากาศหนาวมาก อากาศหนาวมากเลยที่เมืองนาย อ๋อนี่อย่างนั้น นี่เนื้อตุงค่ะน่ะ
อ๋อเนื้อหมูตุงค่ะ
อ๋อยี่ขายค่ะน่ะ
ห้าปากสองก้อนค่ะ
อันนี้เนื้อตุงนะครับ อันนี้ก็เนื้อลุงก็มี ชื่อไหน ไปกินนะกำลังมาตุ้ยเนาะ อันนี้อร่อยนะครับ มันก็เนื้อลุง โอ้ กับข้าวมีครบ นี่นะครับบรรยากาศ ตลาดเมืองนายตลาดเช้านะครับ เอียงไหน เอียงไหน ขยะกู้อ๋ออันนี้ขยะคูนะครับขนม
ที่ขายฮะเนี่ย ก้มห้าอัน เอาห้าปาก
เอาห้าปาก เอาห้าร้อยจัด นี่โถเนาแอป
อ่า ฮะ
ฮะ
อ่า
เออเราเรียกเอามือด้วย
หวานก้มค่ะ เอาหวานแค่ไหนเยอะ
เออ
ใน การการนะว่าหมด มาตัดภาพไหล ก็ไม่ ก็หมดก็ ไม่กันถ้าของปัก กัด
กัดหนาเนาะ
อืม อ๋อ อืมนี้
ขนมอย่างเงี้ยขนมแบบนี้อร่อยนะครับ ขนมพื้นบ้าน
อ่ะ
พี่แบงค์
เอาใส่ในเอาในกระเป๋า ใส่ใน
ผมพูดนะ
ใส่ในเลย
เอาออกไป ถั่วงอกก็มี เต้าหู้ ถั่วงอกเต้าหู้หน่อไม้ ฟังเลย
ต้อง
ในเขาอย่างนี้ ข้าวต้ม ข้าวต้มเหลี่ยมกันเนาะอ๋อ อย่างนั้น หืมข้าวต้มงา อ๋อนี่ข้าวต้มงา
เอาสักขับปากสองสักขนาด
ออกค่ะไปอินทนายังว่าเหือจะยาวๆอินทละ
ที่ขายคะน่ะ
ไข่ใส่สามอันห้าห้าปากสิบห้าห้าสิบหก
อ๋อ ร้อยจัด สามก้อน อร่อยครับข้าวปุกงานะครับ มา โอ้ยดอกไม้ดอกไม้ นี่เหรอ
มาสักพันห้า
นี่ขมุนอย่างในขมุนโกเต้าเนาะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
เอาบันตาเฮง
อันนี้ขมุนโกเต้านะครับ ขมุนขนมนะครับขมุนก็ขนมนะครับ
กัดได้มาได้
ขนมโกเต้า ขนมพื้นบ้านนะครับ อร่อยนะครับ
ผมเฮ็ดน้ำเอิมว่าขาปีด
ขนมโบราณ
เคยต้องคนเดียว
นี่ขมุนจอกเนาะ นี่ขนมจอก ขนมแอป นี่นะครับบรรยากาศ คนเยอะนะครับวันนี้ นี่ตาช่างเห็นไหม ตาช่างน่ารักมากเลยตาช่างโบราณ นี่ โอ้สุดยอดมากเลย มีแถมมีแถม ขึ้นตัวยังไงก็ลงมาบุญเนาะ นี่นะครับแปลก เอาไปใส่ไฟ นี่ผักลมปุง อ๋อผักหานน่ะอ๋ออยู่เป็นผักลมปุงจ้าเนาะ อ๋อ
ก็พักลูกปุ๊บมันสะโถพังหัดดังไรสไลด์กูเมล
อ๋อเออ ใส่ปลาในวัน ผักห่านผักห่าน ใส่ปลานี่อร่อยนะ วันนี้ข้าวหลามนะนี่ข้าวหลามเนาะอ๋อ ขายอย่างนี้เลยนะครับสุดยอด นี่ข้าวหลามเนี่ย ซื้อหลามแล้วเอาไปหลามเองได้เลยนะครับ
ไม่มือชื่นก็ลงกว่า
ปลาแห้งคิวพริก ปลาเน่ามีครบนะครับ นี่คนเยอะมากนะครับเนี่ย ฝังเหรอดีฝังในเนาะ ฝังในไงลงวัง นี่หน่อไม้ หน่อไม้ก็มี นี่อย่างนี้ หมักกอค่ะน่ะ
อ๋อน่ะ
หมักข้ออ๋อส้มๆเห็นเนาะ
อ่า อ่า
อ๋อหมักข้อนะครับเปรี้ยวๆไม่เคยเห็นนะ <laughs> อ๋อ พี่ขายข้างในน้ำยาให้แน่ ฮะ ถึงจ้อยอ๋อในทำซอยกายข้างใน
อ่ามันกำลังผิดเลย
อ๋อ อ๋อเมื่อกับน้ำพิษได้หวานนั่นเนาะ
อันอันหมอกนี่ตั้งอันนี้อันไหนอัน หวานหวาน <laughs>
อ๋ออันนี้หมอกอันนี้เนาะเหลืองๆนี่เนาะ อันนี้เป็นดอกนะอันนี้น้ำยาให้เอาไปกินกับน้ำพริกอร่อยนะครับหืม
คือเอาอะ เอาอะ
เออ แม่ค้าน่ารักนะครับ แม่ค้าสาวน้อย
อันนั้นได้ลายอันพูดเล่นลายอยู่
อ๋อ
แห้งเหมือนกันฮะ
เมื่อในเมื่อนั้นเป็นหมอกนี่อยู่ อันนั้นได้สองขายอยู่ก็ถึงมาแต่ขายละ อันพูดเต็มขาย
อันนี้ยังคะนะ มักปักหมุน
กูจะเอาเป็นหมองค่ะเป็นไหน
อ๋อ เอาด้วยอันนี้
อันไหนเนาะ
อ๋อ อันนี้โหนกที่ขายคะเนี่ย อ๋อ
เดี๋ยวอ่ะ
เอา
น้ำน้ำตำมือก้นอยู่
อืม น้ำปลาซามาเนี่ยนะ นี่ขยันทำมาหากินนะครับมาช่วยแม่ขายของนะครับ โอ้มีมะนาวเลยผักชี โอ้ผักชีต้นใหญ่มากเลย อ๋อค่ะโอ้ต้นสูงยากค่ะเนาะ อ๋อโลเนาะ อ๋อ ไป เออ นี่นะครับบรรยากาศ ตลาดเมืองนายนะครับ ตลาดเมืองนายนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดเมืองนายนะครับอันนี้อะไรอ่ะ
ให้กินไอ้มัน
มันอย่าง
มันขาว
มันเหรอมันขาวอ๋อ กินนะ อ๋อค่ะ ยังค่ะน่ะ
อันนี้เนี่ยก็สามปากไอ้อ๋อ
อ๋อถั่วยังค่ะน่ะ
ถั่วแดงอ๋อ
อ๋อ อันนี้ได้ถั่วเม็ดหลวงเนาะ
อันนี้ถั่วเม็ดหลวง
ปอกไก่ค่ะน่ะ
เองสามปอก
อ๋อ
ป้าอินเนาะ
อ๋อก็มาก็มาก็มาเวทด้วยค่ะ
มาเวทด้วยเนี่ยนะ
อ๋อค่ะ มีถั่วนะครับเยอะแยะเลย คึกคักมากนะครับ ตลาดเช้า วันนี้วันกัด ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่วันกัดก็มันมี แม่ค้ามาขายอยู่ แต่ว่าคนไม่เยอะนะครับ คนไม่เยอะไหนอย่างน่ะ
ข้าวเสียง
ข้าวเสียง
เคยกินอ่ะ
จองหวาน
ก็ข้าวเสียงอ่ะเนาะที่หัวหวาน
อ๋อ นี่เป็นข้าวข้าวอะไรข้าวห้าว นี่นี่นะ
จะจะ
แต่ด้วยเอ็ดเนาะ
อันนี้ข้าวยังไง
อันนี้เขาเห่าเขาลอดถูกฮะ
อ๋อ คือขายฮะน่ะ
เออเอากระหือก็ได้เนาะเอาห้าปากได้สามปาก
คือได้เอาฮะน่ะ
เอาโลกกันเลยฮะห้าปากเอาโลกกัน ห้าปากเอาโลกกันเลยฮะ
ได้
อ๋ออ๋ออะไร
เพลงห้าปากให้
เอาลอดได้กัน
เอาเฮงนะวันหนึ่ง
เอาห้าปากอันนั้นห้าปาก
อ๋อ
นี่นะครับ
เอาถุงเนี่ยมาเอาก็เลย
เอาอะไรเอาอะไรภาษาบ้านไม่ใช่ ภาษาบ้านไม่ใช่แม่
เอาของไม่เท่า
หาตลอดระยะ
บ้านอันเดิมก็เอาอันเชียงเขาเอง
เออเขาว่าเอาอันเขาเนี่ย
นี่ข้าวเหนียว
ภาษาบ้าน
ได้ขายกูวันค่ะน่ะ
อ๋อขายวันกัดได้
วันกัดแค่เนาะอ๋อ โอ้น้ำยาครับปาก เสียงเสียงฮะ นี่นะครับ
ฟังแล้วนะ
ถุงละห้าร้อยจัด นี่ข้าวคลุกนะครับ
แน่กูจะไอ้แค่น่ะไก่หลง